ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย ทุยเพน สวัสดีค่ะทุกคน เพราะอยู่ในสวนนะรีบๆนะช่างบอกว่า วันนี้วันพุธไปบ้านแม่เฮ้ย ลืมไปเลยเพราะว่าเปลี่ยน เมื่อวานไม่ได้ไปวันนี้ไปทานอาหารเย็นบ้านพ่อปู่แม่ย่าค่ะ เราไปกันด้วยกัน มาถึงแล้วค่ะอุ้ยนกร้องถึงบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้ว เขียวสะอาดสดชื่นนายช่างใหญ่มาช่วยพ่อทำความสะอาดตรงนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย ทุยเพน สวยจังเลย ทิวลิป พ่อปู่ซื้อมาให้แม่ย่าแน่เลยก็ช่วยแม่ย่าก่อนนะคะทุกคน เหลือ Messer und Gabel แม่ย่าชอบทำแบบนี้ แล้วก็เอาส้อมวางไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่จัดโต๊ะก่อนแม่ย่าปวดข้อเท้าค่ะทุกคนแล้วก็ เดินเดินไม่ได้มาก เพราะว่า ข้อเท้าแม่ย่าเสื่อมนะคะ ถ้าเดินมากก็ปวด แต่หมอก็ให้ยามา แต่แม่ย่าไม่ชอบทานยานะทุกคนแม่ย่ารักษากระเพาะ แม่ย่าว่าอะไรก็จะไม่ค่อยทานยา แต่ว่าเวลาเดินมากๆแม่ย่าก็จะทานยานะ แม่ย่าต้องผ่าตัดแต่ก็ผ่าไม่ได้แล้ว เพราะว่าแม่ย่า 81 แล้วนะคะทุกคน แต่เข่าแม่ย่าผ่าปีที่แล้วนะค่อยมาดูอาหารกันนะคะว่าแม่ย่ามีอะไรบ้างแดนเราก็จะจัดโต๊ะอันนี้เป็นหมูบดนะคะ เม็ด ที่พ่อปู่กับนายช่างทานประจำเนาะ นี่เป็นแบ๊เหลานะคะ ใบกระเทียมป่าแม่ย่าเอามาตกแต่ง อันนี้แครอท
Zum Dekorieren.
อันนี้ปลาแซลมอน ไข่ต้ม ปลากระป๋อง
Was?
Radish
Eine Beinscheibe.
ถั่วงอกแม่ย่าทำเอง ขนมปัง <laughs> Das ist
Ich dachte, er wollte
Deutsch Abendessen.
Machen.
ทุกคนเห็นที่หนึ่งไหม ตอนนี้กำลัง เดินมาชั้นใต้ดิน มาเอาเครื่องดื่มค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็เป็น น้ำเก๊กฮวย <laughs> น้ำชาของเรา นะคะ แต่แม่ย่าไม่ดื่มนะคะนายช่างก็ไม่ดื่มนายช่างดื่มโค้กแม่ย่าดื่มชา มีแต่นิ้งกับพ่อปู <laughs> ดื่ม กินน้ำเก๊กฮวยแม่ย่าจะดื่ม ไวน์ตอน3 ทุ่มด้วยนะคะทุกคนวันละหนึ่งแก้วนะ แล้วก็แม่ย่าปกติก็จะไม่ดื่มเยอะนะ หนึ่งแก้วพอก่อนนอนนะคะ เพื่อบำรุงเลือดให้สูบฉีดแม่ย่าไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวโดนบ่นว่าลงมานาน <laughs> เดี๋ยวมาเล่นอะไรอยู่ข้างล่างนัดเก็บบัก <laughs> อันนี้แม่ย่าอบเองนะคะ สวัสดีกับอีกวันใหม่นะคะ พอดีว่า เมื่อวานหนิงไปทานอาหารเย็นบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ จะเป็นปกติประจำเลยนะคะ วันอังคาร เราจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันไปทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ ก็เป็นเวลาใช้เวลากับครอบครัวเป็นวันครอบครัวในช่างใหญ่เธอจะไปประจำนะคะ แล้วตั้งแต่หนิงมาอยู่ที่นี่หนิงก็ได้ไปหาพ่อปู่แม่ย่าตลอดนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ ไม่ว่าแต่ก่อนเนี่ยหนิงไม่ได้ทำงานนะหนิงไปวันอังคารเนี่ยหนิงจะไปตั้งแต่เที่ยงเลยแล้วไปทำอาหารให้พ่อปู่แม่ย่าทานนะคะ อาหารเที่ยงเนาะแล้วก็รอจนนายช่างใหญ่เลิกงาน แล้วก็ เราจะจิบกาแฟกัน ช่วงนั้นเราต่อมาเราก็เลยเปลี่ยนเป็นอาหารเย็นพ่อปู่บอกว่าเปลี่ยนมั่งจะได้ทานอาหารเย็นด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น เวลาที่จะดื่มกาแฟเค้กก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารเย็นแทนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ <laughs> พ่อปู่แม่ย่าก็ทานอาหารไทยหนิงตลอดประจำมาก็เลยแบบทานเผ็ดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากพะแนงมั่งจากก๋วยเตี๋ยวหนิงใส่พริกป่นพ่อปู่แม่ย่าก็ใส่ตามอะไรเงี้ย <laughs> พ่อปู่แม่ย่าทานเผ็ดได้ค่ะก็พอดีท่านในโต๊ะอาหารเวลาทานนะคะหนิงก็จะไม่ได้ถ่ายแบบว่า พ่อปู่แม่ย่าหรือเราทานเนาะหนิงแบบ ไม่อยากจะถ่ายเวลาทานอาหารรบกวนเวลาทานอาหารนะคะ เวลาเราทานเราก็จะพูดคุยสนทนาพ่อปู่แม่ย่าก็จะถามเป็นไงบ้างข่าวคราวนู่นนี่นั่นนะคะ สภาพอากาศสภาพการเมืองเกี่ยวกับโรคอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันนะคะ เป็นการ ใช้เวลากับครอบครัวที่ดีมากๆเลยนะคะในช่างใหญ่มีอะไรเธอก็จะไปช่วยพ่อกับแม่หรือว่า พ่อจะทำ ต่อตรงนั้นเติมตรงนี้เนี่ยพ่อนายช่างเธอก็จะไปช่วยพ่อนะคะ เธอก็เลยแบบไม่ห่างเลย จะไม่ห่างพ่อกับแม่ อาหารเย็นเนาะปกตินี่ก็อยากจะแบบอธิบายอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อาหารเย็นของเยอรมันเนี่ย ก็ส่วนใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นขนมปังนะ ขนมปังที่เนี่ยมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หนิงมาอยู่นะหนิงเรียนรู้หนิงเห็นแต่ว่าจะถามว่าหนิงชอบ ทานขนมปังแทนข้าวไหม มันแทนไม่ได้นะคะสำหรับตัวหนิงเองหนิงแบบกินข้าวมันอิ่มกว่านะคะ อิ่มกว่าที่จะกินขนมปังนะให้กินก็กินได้ทานได้นะคะ แต่ว่า ถามว่าอิ่มไหมมันก็ไม่อิ่มสำหรับเราเนาะมันอิ่มตอนนั้นแต่ว่า หลังจากนั้นเราก็หิวหิวหิวอีกนะคะ เราก็มาหันมาหาอาหาร แต่ว่าในโต๊ะอาหารน่ะก็จะมีขนมปังและขนมปังที่เยอรมันเนี่ย อันนี้หลักๆเลยคือ Brötchen นะคะ Brötchen อันนี้เรียกว่า Brötchen นะ แล้วก็ มีหลากหลายแบบด้วยนะคะ มีที่แบบใส่ ธัญพืชแบบนี้ก็มีนะคะ อบใส่แบบนี้ก็มี อันนี้ที่หนิงเอามาให้ดูเนาะ เวลาทานถ้าแบบ เย็นๆแบบนี้เราก็สามารถเอาไปอุ่นได้นะคะ อุ่นให้แบบ ให้มันกรอบมันอุ่นยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าเวลาเก็บควรจะเก็บในที่ที่ ลมไม่เข้านะคะ หรือว่าเนี่ยสามารถแช่แข็งได้นะคะ แล้วก็เอาออกมาอบใหม่ได้นะ แล้วในโต๊ะอาหารทุกคนก็จะเห็นว่ามีหลากหลายเยอะมากเลย เอาไว้มีเวลาเดี๋ยวนี้จะพามาพูดถึงขนมปังที่นี่แล้วกันนะคะ อันนี้เป็น เราเรียกว่า Knäckebrot หรือเปล่าแม่ย่าให้หนิงมานะคะ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบนะ Knäckebrot ไหม Sesam Knäckebrot ที่แบบกรอบๆหนิงชอบขนมปังที่กรอบๆเนี่ยเขาก็ทานแบบเนี้ยกับ ทุกอย่างที่วางบนโต๊ะนะคะ ก็เหมือนอาหารบ้านเราเนาะที่นี่ที่ในโต๊ะก็มีไข่ด้วยนะคะ ไข่ต้มก็มี ก็จะมีไข่ต้ม มีปลาแซลมอนลมควัน มี ปลากระป๋องก็มีนะคะแม่ย่าก็จะจัดมาแล้วก็มีหลักๆที่นายช่างกับพ่อปู่ชอบก็คือหมูบดนะคะ หมูบดที่เอามาราดขนมปังนะ เวลาจะทาก่อนเอามาใส่ก็ทาเนยซะก่อนนะคะ แล้วก็เอาพวกอาหารเหล่านั้นนะมาวางบนขนมปังนะคะ อันนี้เป็น Knäckebrot นะมาเอาได้ มันจะกรอบๆนะคะ แต่ว่าจืด จืดนะคะ ไม่ได้มีรสชาตินะ แล้วก็ มี Wurst พวกไส้กรอกอะไรต่างๆนะคะ หลากหลายแบบ หรือไม่ก็มัม <laughs> สลามี่นะคะ มัมเยอรมันก็มีหลากหลายเยอะมาก มีแบบทำจากลิ้นวัวก็มี ทำจากเลือด ทำจากตับก็มีอะไรเงี้ยนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็เอามาทาบนขนมปัง เขาก็จะถือว่าขนมปังเนี่ยก็เป็นข้าวที่เราแบบเราทานอย่างเงี้ยเนาะ เขาทานขนมปังเหมือนแทนข้าวได้เลย เด็กๆก็เหมือนกับถือขนมปังไปกินเล่น เหมือนเราแบบกินข้าวเหนียวเล่น <laughs> แบบนั้นนะคะ อันนี้อีกหนึ่งอันถ้าให้หนิงแบบพูดยาวทุกอย่างมีเยอะมากเลยค่ะ ขนมปังที่นี่ที่เอามาทานเนาะ ตอนเช้าตอนเย็นเขาก็จะทานกันแบบนี้ แล้วมื้อเที่ยงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มื้อเที่ยง แต่ว่าตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยเขาจะทานขนมปังกัน อันนี้เรียกว่า Toastbrot Toastbrot นะคะ เนี่ย Brot ก็เป็นขนมปังเนาะ Toastbrot นะที่เป็น หนิงชอบเอามาราดนม หรือไม่ก็ตอนเช้าเนี่ยเขาจะชอบทานที่แบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีแยมด้วยนะคะสำหรับตอนเช้าเนาะมีแยม แต่ตอนเย็นจะเป็นอาหาร อีกอาหารคาวบนโต๊ะ อันนี้ก็ถ้าถามว่าคนที่เนี่ยเขาทานข้าวกันไหมเขาทานเหมือนกันนะคะ ทุกคนมื้อเที่ยงเนี้ยแม่ย่าพ่อปู่เนี่ยก็ทานข้าวเหมือนกันแม่ย่าก็มีข้าวสารที่บ้านนะคะ แล้วก็หุงข้าวทานเหมือนกันแม่ย่าก็ชอบนะคะ ทานกับผัดทานกับพะแนงอะไรเงี้ยหนิงก็สอนให้แม่ย่าทาน แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่ย่าก็ทานอยู่แล้วแม่ย่าชอบนะคะ ชอบ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ย่าก็เคยไปทานร้านอาหารจีน แล้วเขาจะเป็นอาหารประเภทที่เหมือนคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ ก็จะมี พะแนงด้วยมีผัดเครื่องในด้วยมี ไก่ทอดมีปอเปี๊ยะทอดอะไรเงี้ย นะคะ แม่ย่าก็ คนที่นี่เขาก็จะเรียนรู้มาในอาหารเอเชียในของร้านจีนเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนฝนหยุดตกแล้ว ตอนนี้แดดออกแล้วหนิงว่าหนิงจะถึงเวลาเอา ผักมาลงแปลง ว่าจะลงแรดิชกับสลัดแล้วก็ผักชีนะคะ ลูกแพรปีนี้ชนะเลิศค่ะทุกคน ดกมากดู แล้วผลมันใหญ่ด้วยนะคะ ผลน่ะของต้นเนี้ยใหญ่แล้วต้นใหญ่ก็ว่าใหญ่แล้วนะ ต้นนี้ก็ลูกใหญ่แต่ว่าต้นใหญ่จะเป็นอีกพันหนึ่งนะ ผิวจะค่อนข้างขรุขระแต่ว่าต้นนี้ผิวจะเรียบนะคะ ดกมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยไปชมเชอรี่ด้วยเนาะไงถ้าได้แบบทำคลิปอยู่กับแม่ย่าพ่อปู่อีกเดี๋ยวหนิงก็จะทำคลิปค่อยๆให้ลงให้ชมเนาะแต่ว่าหนิงก็ถ่ายภาพแบบสนุกสนานกันแม่ย่าพ่อปู่ชอบถ้าหนิงถ่ายภาพนะคะ แบบตลกแบบสนุกสนานเดี๋ยวหนิงลงให้ดูตอนท้ายแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ Auf Wiedersehen นะคะ Auf Wiedersehen ก็คือเจอกันใหม่นะคะ มีความสุข Bleib gesund Bleib gesund ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย โอ้ตกใจลินลีหนูมาทำแม่ตกใจทำไม ทำแม่ตกใจทำไมทำแม่ตกใจทำไมบ๊ายบายทุกคนก่อนละบ๊ายบายค่ะ ไม่หันตูดค่ะ